เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman ที วี รายการที่จะนำพาคุณเข้าสู่ประตูแห่งความตาย <laughs> เสียงหาย <laughs> เออผมมีสำหรับถามผมมีสำหรับถามผมมีคำถามสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดผมได้ พี ซี มาผมจะทำ พี ซี แล้วก็เอ่อ League of Legends Wild Rift แบบในช่องเดียวกัน หรือว่าผมจะทำช่องแยกไว้สำหรับช่องเล่น พี ซี แล้วก็ช่อง Wild Rift ก็คือช่องนี้แต่ทำช่องแยกสำหรับเล่น พี ซี ไปเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องการความคิดเห็นของทุกคน เฮ้ยใจเย็นเพื่อน มาแล้วแคทเขากลับบ้านเขาน่าจะมาช่วยทันนะ อุ๊ยอุ๊ยเลนเนกตอน ตายไหมน่ะ น่าจะรอดนะ โอ้โห รอดก็แปลก <laughs> ฮึบอืมแล้วน่าจะได้หนึ่งนะผมว่า เอ้ย เอ้ย ปล่อยไปก่อน เอ้า โอ้โห ไอ้นี่ก็ทิ้งไอ้นี่ไปเอาไอ้นู่น <laughs> พี่แกไม่สนเลนเนกตอนเลยตะกี้ เอาเปล่า อืม ผมจะไม่รีบใช้ ulti นะครับผม เพราะว่าเขามีไอ้นั่นน่ะซอนย่าน่ะ เห็นไหม แล้วมันก็มีไอ้นี่ด้วย <laughs> เขามีกำลังสนับสนุนเยอะมากล้วงยาก เฮ้ย เอา เอาเพื่อน ไอเทออน สวย ไอ้นี่ อื้อหือ เรียบร้อยแล้วล่ะ ผมได้คิวฟรีแต่เอสเดีมันแรงมากเลยนะ โอ๊ย แย่ละ อุ๊ย อืม มันมีซอนย่าผม เข้าไปแล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ นั่นไง เอเนจีหมดด้วย ปั๊บกลับ <laughs> เอ้ย ขอได้ไหม คิวนี้ทำเพื่อผมละกัน เพทิออน โอ้เฮ้ย เคนเนนเกือบฆ่าได้แต่ โอ้โห <laughs> ดูโล่นั่นดีทุกคน โล่มันเยอะมากนะ ผมน่าจะได้ shutdown ใช่ไหม ใช่ shutdown ไหม ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมคิดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> โอ้ย ทำไมเคนเนนมันหนาจังเลย เคนเนนอะไรแล้ว เชน มันเคนเนนตรงไหน <laughs> ตัวคนละเยอะเลย แต่เป็นนินจาเหมือนกันนะครับ ผมก็หลงหลงบ้าง อุ๊บ เอ้ย อุ้ย ทำไมมันให้โล่เยอะจังวะ เอ้ย เชน teleport มานี่เอง ผมว่าแล้ว ulti มันไม่น่าใช่โล่เยอะขนาดนั้น ผมต้องทิ้งแล้วล่ะ อื้อหือ ผมยังมี ulti อยู่อ่ะ ผมน่าจะสวนได้นะ ฮึบ หลบ อือหือ damage ไม่แรงพอ เอ้ย ได้ไหม กลับ สกิลดิ ป้อม โอ้โห เอ้ย น่าจะได้แล้วล่ะ <laughs> หนึ่งคิวก็ยังดี โอ้ มันได้โล่มาจากไหนไม่รู้ตะเกียแต่ก็ได้ โอ้ย กระตุก โอ้ย กระตุก เอ้ย เอาเชนก่อนแล้วกัน ผมขอโทษทีม ผมไม่ตั้งใจ <laughs> ผมกระตุกอะ ผมต้องถอดที่ใช้แบตออก มันกระตุกมากเลยตะกี้ อุ้ย โอ้ย ผมเกลียดสด โอ้ย damage อื้อหือ ทำไมเชนมันหนามากเลยครับ มันเป็นอะไรเนี่ยถอนออกจอก่อนแน่ๆเลย <laughs> ตีไม่เข้าเลยครับคุณผู้ชม อุ้ย นี่ไงได้ อุ้ย มันไม่ได้หนาธรรมดา มันแรงมากเลยนะ แรงสุดๆเลย โอ้โห ปึ๊บ เปิดทุก skill เปิดก่อนได้เปรียบ พระเจ้าสอนไว้ พระเจ้าอะไร พระถังซัมจั๋งนะฮะ <laughs> น่าจะได้แล้วล่ะ อุ้ย นี่ไง มีคนจะลาดผมไม่ให้ เพื่อนผมตายหมดแล้วล่ะ <laughs> ถ้าผมกันไม่ได้ก็น่าจะโดนสองป้อมนะครับผม แต่ถ้าผมยังไม่ไม่ตายเขาก็ไม่น่ากล้าจะกล้าเข้าอ่ะ เออเขาอาจจะเอาบารอนก็ได้นะ ใครจะไปรู้ <laughs> โอ้ยเอ้ย สวยจิ้ม เอ้า ไม่ตาย เพื่อนได้อยู่ โอเค ให้ให้เพื่อนบ้าง มังกรนะแคนิออนรีบเกินไปเพื่อน ก็อย่างว่านะ เขาไม่มี map เขาก็เข้าไป <laughs> ผมน่าจะล้านมังกรได้เยี่ยม ulti เอ้า auto โอ้แย่แล้ว ผมกด ulti auto มันเลงเชน อุ้ย แคท ศัตรูมันออกซอนย่าเต็มไปเลย นั่นไง มันมีซ้อนทั้งซอนย่าทั้งชิวอ่ะเอ้ย ผมคิดแล้วทำไมผมไม่ออกไอ้ที่เจาะเจาะโล่วะผม ผมไม่ฉลาด <laughs> คิดไม่ได้ยังไงวะเนี่ย เอ้ย โอ้ย เอ้า <laughs> ออกแข็งอีกแล้วทำไมมันออกซอนย่ากันเยอะเอ้ย โอ้ ได้อยู่ buff มังกรของผมอะเนี่ย ผม discredit แล้วล่ะ ว้าไอ้นี่เก็บก่อนเลย มันชอบสมทบทุนช่วยเพื่อนมัน <laughs> เคนเนนกับโดนตีตาย โดน support ฆ่าที่สภาพดูดิ <laughs> เฮ้ย นี่ไง ตัวปัญหาตายแล้วหนึ่ง ตัวปัญหา เฮ้ย เฮ้ย ทำไมคุณเชนคุณหนามากนะ คุณรู้ตัวไหม เฮ้ย ดีช่วยเพื่อน สวย แคทเสียติฟรีแล้วล่ะ <laughs> ผมว่าผมทำดีมากช็อตตะกี้เฮ้ย อย่างนี้ต้องบารอนแล้วล่ะเพื่อน ได้นะ โอ้ย บารอนตีผมคนเดียว เพื่อนผมไม่คิดจะตีบ้างเหรอ โอ้ ได้อยู่ ได้เลงตันด้วย เป็นการเข้าที่คุ้มมากเลย เฮ้ย เฮ้ย ถ้าผมเก็บเซนหน้าได้ผมว่าผมคุ้มอะ อุ๊บ จิ้ม ตาย โอ้โห แรงมาก ulti ulti ย้ำๆเลยผมแบบกด กด auto ไปไม่สนแล้ว ulti ใส่ใคร <laughs> น่าจะได้แล้วล่ะ ผมว่าเกมนี้ เอ้ย ตายสามอ่า เกมจบแล้ว สี่ตัวที่สี่แน่ๆ มันจะด่าก็ใครจะได้ครับ ระหว่างทีมแล้ว ผม ผมไม่ได้ support ได้คนเดียว <laughs> นี่นิตันไม่รอดแล้วเพื่อน ซอนย่าไม่ได้ช่วย <laughs> ให้คุณกันเกมได้เลย ทีมคุณพลาดไปแล้ว น่าจะจบแล้วครับทุกคน <coughs> เอาละครับ ก็จบกันแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ซึ่งทีมผมนั้นก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้เป็นเพราะว่าทีมเวิร์กที่เกือบจะดีนะครับผม <laughs> หวังว่าเกมนี้จะมอบความสนุกความสุขให้กับทุกคนครับ ถึงมันจะไม่สนุกแต่ผมก็ทำเต็มที่ในแบบของผมแล้ว